สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะคะพบกันอีกครั้งนะคะในรายการ3นาทีกับอายการแผ่นดินนะคะสำหรับในวันนี้นะคะดิฉันนางสาวเยาวลักษณ์ทองหอรักษาการในตำแหน่งอายการจังหวัดคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดียินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่จะนำเสนอรูปแบบการให้ความช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชนอีกรูปแบบหนึ่งนะคะก็คือการ ไกลเกลีย่ยประนอมข้อพิพาทก่อนที่จะนำคดีขึ้นสู่ศาลนะคะสำหรับาการให้การช่วยเหลือทางกฎหมายดังกล่าวนะคะเราให้บริการแก่ประชาชนทุกคนโดยเท่าเทียมกันนะคะโดยตามระเบียบของสำนักงานอายการสูงสุดนะคะว่าด้วยการคุ้มครองสิทธิ์และช่วยเหลือทางกฎหมายได้ระบุไว้ชัดเจนนะคะต้องให้บริการแก่ประชาชนโดยทั่วถึงกัน โดยไม่คำนึงถึงฐานะและรายได้ของประชาชนและต้องไกล่เกลีย่ยโดยให้ความเป็นธรรมห้ามมิให้บังคับข่มขู่ให้คำมั่นสัญญาหรือจูงใจด้วยประการใดๆทั้งนี้ก็เพื่อให้ประชาชนสมัครใจในการที่จะร่วมกันตกลงหาข้อสรุปก่อนที่จะนำคดีขึ้นสู่ศาลวิธีนี้ถ้าสามารถที่ตกลงกันได้ก็เป็นการระงับคดีโดยประโยชน์ ที่คู่กรณีจะได้รับนะคะก็คือจะเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายในการเป็นค่าธรรมเนียมค่าขึ้นศาลหรือค่าจ้างทนายความนะคะรวมถึงประหยัดเวลาที่จะต้องเดินทางไปศาลด้วยนะคะสำหรับทางสำนักงานในการคุ้มครองสิทธิ์เราก็จะจัดห้องไกล่เกลี่ยเป็นกรณีพิเศษและมีพนักงานอายการนะคะซึ่งมีความเชี่ยวชาญและได้รับการฝึกอบรมเทคนิคในการไกล่เกลี่ยมาเป็นผู้ไกล่เกลี่ยให้แก่ท่านนะคะในท้ายที่สุดนี้ดิฉันนะคะ ก็ขอนำเรียนสถิตินิดนึงนะคะสำหรับในจังหวัดขอนแก่นณขณะนี้มีประชาชนมาสนใจมายื่นคำร้องขอให้พนักงานไยการไกล่เกลีย่ยเนี่ยเป็นจำนวนมากถึง95รายเลยนะคะทั้งนี้ก็ไม่รวมในสาขาพลและสาขาชุมแพนะคะซึ่งทางเราก็มีสาขาอยู่ที่นั่นทั้งสองแห่งนะคะท้ายที่สุดนี้ก็ขอเชิญชวนประชาชนที่สนใจและมีข้อพิาพาทนะคะ ขอให้ท่านใช้บริการนี้ที่สำนักงานเอกการคุ้มครองสิทธิ์ในพื้นที่ต่างๆซึ่งมีอยู่ทั่วประเทศทุกแห่งนะคะกาบขอบคุณทุกท่านแล้วกัดน,นี้นะคะแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ